ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแกโคเทนะเทที่สุดระบาดมันมองเธอตุ๊ดแกโคเทนะเทที่สุดระบาดมันมองไม่หยุดแกเทจริงนี่ป่วยเลยจริงนั่งดังจริงนะป่วยเลยจะกระปูจริงของแท้บอกเลยนะของจริง ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะกูของจริงกูของแท้มึงจงเดินจงจริงกูแน่กูได้แท้กูได้ทีแท้มึงก็มาดีทีหน้ากูได้แท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงดูไว้ ของจริงไม่หลอกก็ดูทั่วกูได้ทีบหน้ามึงมึงมารัวอดกูก็โชคกูก็แท้กูถีบหน้ามึงเลยก็เดือมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกพันหน้ามึงโยกแล้วกระแทกพันหน้ามึงกระทุบไปกระแทกกระโชกกระโชกกระแชกกระโชกกระชากระโชกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกดีนะของแท้แท้วะ ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่พรออนซอนอีสานด้วยเด้อ แกเนี่ยของแท้แกบอกว่าแกเป็นของแท้ฉันก็เลย แม่เขาก็แทงสองร้อยให้มาแก้ยืนดูคนดูนี่แกเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้แกบอกฉันว่าให้ฉันน่ะไปดูฉันอาเทอยู่ไปโต๊ะสามกูฉันเมาอยู่ไม่สกูแกก็ดูว่าผมเป็นของแท้เรื่องมงเรื่องเมียจะไม่กลัวแน่ๆก็สามารถแม่ซิกเอาพวกแกถ้าฉันไม่เอาคงจะได้เยอะของแท้ของแท้ได้ก็ได้ของแท้ได้ก็ได้ของแท้ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแกนี่นะของแท้แท้หวาของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแกนี่นะของแท้แท้หวา เอาของแท้สารคามส่งเสียงดังๆเลยเหรอ
คือเว่าท่าน น้องพระไทยเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
สองสามเมื่อนี้สังเกตเบิ่งพระปิ่นทองบ่ล่ะ บ่เคยมาขอขอพอกับแม่เลยบ่รู้จักว่าเป็นหยัง
แม่แล้วเพคะเสด็จพี่ตั้งแต่พระปิ่นทองออกไปแลนวาวเมื่อนั้นก็ส่งคือโลบหน้าโลบตาพ่อกับแม่เลยนะเพคะเสด็จพี่
ก็จังว่าพี่ว่าในที่ละ
แม่ เออ มาหอดอะไรแม่มาข้างหน้านี่แม่
ยังว่าเหลี่ยมโยบ
คือเสียงแต่ง
เสียเสด็จเกิดเสียสอมา
ยบอยู่มามาลูกละมันสิคำก่อน
อาบานเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
ไปสอบมึงดูผู้ใดมาเร็ว
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะผู้ใด
เอา
บาดคนมาหลายแต่
ครับล่อล่ออยู่
พ่อว่าเพื่อนลูก
เฮ้ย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  นี่พวกเจ้า
ไม่หยังล่ะฮะนี่
เป็นผู้ใดไปจากไหนมาจากไหน
มีหัวทหารเฉียววะ
บังอาจลุกล้ำเข้ามาในเขตพระราชวังแห่งนี้นี่พวกเจ้าก็ยอมโทษตายเลย
ย่านอยู่หันแล้วแล้วท่านเป็นผู้ใดกันล่ะมาเฉียวคักแน่แต่ฮะนี่
เราคืออามาตย์ผู้ยิ่งใหญ่ขององค์เหนือหัวที่ปกครองเมืองแห่งนี้
ว้า
หรือเอิญอีกอย่างหนึ่งว่า
ว่าจังไหนล่ะ
ขี่ขาพระราชาเว้ย บังอาจหัวขวนแล้วแบบเสียงแหลม นี่พวกเจ้าบุกรุกมาในเขตวังมีโทษตายมีโทษนะเราดิฉันนำพวกเจ้าไปองค์เหนือหัวตัดสินโทษแก่พวกเจ้า อย่างไปทั้งพุ่น
เมื่อยบ่
แสบคอ
โอ้ย แก้ไอต้องเข้าแล้ว แม่จังเด้
แล้วแค่นี้
เอ้าตากับยายเติ้ล มีธุระอะไรน้อยที่ก็เดินมาหอดพี่เขาสุดไม่แก่โมเจ้า
ถวายบังคมไปครับผม ที่หม่อมฉันมาเมนี่นี่เรื่องสิกราบทูลไปครับผม
มีเรื่องใดว่ามาที่ละยาย
ก็คือว่าพระโอรสปินทอง
อืม
ได้ไปให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วลูกผู้ขา
อืม
ว่าสิไปเอามันมาเป็นนางลูกนางเมีย
เฮ้ย
โอ้ยขน่อย
เป็นยังไง
แต่นี่ก็เลยมือนับมือไม้มาโดนแล้ว
สั่งว่าแต่เพคะเสด็จ
พ่อก็รู้จักติดตามที่สุดเลยสิ
คือว่าเห็นพระโอรสปินทองไปจากเทียละเนาะพระองค์
เฮ้ย
เอา
บังอาจ
กูว่าเนี่ย
ยาย ไอ้ที่ว่าออกมานี่พากันคิดบ้างเพราะว่ามันคู่ควรกันหรือไม่ และสองตายายมาเบาใจของเขา มันหอนหิงเดละน้อง
ใจเย็นๆเพคะเสด็จ
ละคันบ่แม่นความจริง คือดังคำกล่าวเบาใจเท่าสีเท่าอาย โทษของการก้าวไรพระโอรสคือ ประหาร ละสร้างบ่เจียมสังขารเบิ่งแน่ตีดินกับฟาง ละสู่สักมานกาเอาว่าจะมาบอกกล่าวว่าโอรสของเขา นัดดวกสาวเจ้าไว้สิหามือ ไปสู่ขอโอ้ยนอ เวน โอ้ย ละนาม นี่ยาย การที่มาทุเทียนแบบนี้โทษถึงประหารชีวิตเข้าใจป่ะยาย
คอยปากคอยบอกเพคะเสด็จพี่
ใจเย็นๆก่อนพระองค์ คันพระองค์ว่าเสียเอิญพระโอรสปินทองมันถามกันเลยไหมครับพระองค์
แม่นแล้วเพคะเสด็จพี่
เอิญมาใส่หลังไม่เห็น
ปิ่นทองเอ้ยออกมาให้พ่อกับแม่ถามความจริงกันกันนะลูก
อย่างที่ผมมาบอกมากล่าว
เกิดอะไรขึ้นเปล่าฮะ ถวายบังคมพระยาเสด็จพ่อเสด็จแม่
ถามเบิ่งมาแล้ว
คนสุดชีวิตแก่เจ้าพินทอง
มีเรื่องอะไรน้องคือเสียงดังแต่น้องพะยาค่ะ
พินทองจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้มีตากับยายเขามากล่าวหาว่าเจ้าที่เป็นลูกสาวเขาไว้
ตากับยาย
แล้วสิไปสู่ขออันนี้มันเรื่องจริงหรือไม่ว่ามา
โอ้โหเออ
ปิ่นทองเป็นลูกกษัตริย์ตัดแล้วบ่พึ่งพำได้ลูกหลาความจริงเป็นจังไดลูก
คือกล่าวมาปะเนี่ยฮะ เออเออคือว่า
พินทอง
เออเออเออ มันคือความจริงพะยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
บ้านเราตัว
สั่งว่าแต่
เสด็จพ่อเสด็จแม่แต่จะลูกลำบากไปก็ยันว่าลูกจากได้บ้าขึ้นซื้อลูกไม่ได้หาไม่ได้มาเลยเรียบยังไง
เอาละตัวแก้วแม่
ปิ่นทอง กษัตริย์ตาสังมันขึ้นคำบ่ได้เข้าใจบ่
ลูกเข้าใจดีพะยะค่ะ
รับปากเพิ่นแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้ได้ลูกหลาน
เสด็จแม่ลูกเห็นไม่ได้ดอกพะยะค่ะ
สั่งว่าจะลูกเอาล่ะคุณยาย
ไปค่ะพระองค์
แล้วลูกสาวเจ้าล่ะอยู่ใสมานำบ่
มานำอยู่ไปค่ะหม่อมฉันไปเอิญก่อน แก้วเอ้ย
จ้า
เข้ามานี่ลูกละ
จ้า
เข้ามาเข้ามา
อย่าว่าอีแก้วมาอีหลีเถอะฮะ
เร็วๆห่วยมาอีหลีตัวมามามา
องค์หญิงอีแก้วมาอีหลีบ่ โอ้ย เสด็จพ่อเสด็จแม่ ผู้นี้เหรอพะยะค่ะ
สั่งว่าจะลูก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่ที่พี่ทอง
ผู้นี้เหรอพะยะค่ะ เจ็บเจ็บเสด็จแม่
อีแก้ว
จ้า ปวดขี่ไปขี่กันเด้อ
เดี๋ยว นี่มันมาหรือคนกันแน่บ่เฮ้ย
คนพี่คะ
คนนี้หลีติ
คนที่นี่แหละเบิ้เนื้อเบิ้โตล่ะพี่คะ
นี่ หันว่าคนเลี้ยวมึงหน้าคือยังจนพอดกินบ่วงมาแต่สั่น เบิ่งจังนึงก็จังบักเขียวเพียลงนี่เว้ย
โอ้ ย บ่คือดอกเสด็จพอ
คืออย่างเงี้ย
คือจังลิงโกสุมนี่ล่ะพะยะค่ะ เสด็จพอเบิ่งที่ล่ะผู้หายกับผู้หายตายานกับตายานปะนี่ลูกเราบ่ได้ดอกเสือลูกแน่พะยะค่ะ
โอ้ย รับบ่ได้มันก็มีหมีอยู่เด้อ
โอ้ย
สิบังมาหา
โอ้ย
เว้ย
ไม่น่าสั่นวะ
นี่พ่อลูกกับสาวผู้สูงทองอ่ะ ความเราก็ไม่มีชัดจ้า ความเราก็ไม่เป็นความเบอ เห็นว่ามันตาหน้าตาจริงๆนะ มันมีบ่คือมือนมองไหนสิเบิ่งว่าสิถอดนี่เบิ่งนี่แล้ว
โอ้
โอ้ย
ย
เออเอาละเอาละ ชื่อว่านั่งแก้วดอกติวาน
จ้าเออลูกไผ่
นั่งแก้ว
ลูกไผ่เจ้านี่แหละพวกกูงามบ่
โอ้ยหน้าคือปลาดุกรัสเซียนี่เว้ย นั่งแก้ว
จ้า
ไอ้ที่เจ้ามาวันนี้เจ้าต้องการสิ่งใดกัน
อยากได้ผัวพี่คะ
อืมเจ้าได้ผู้ใด
แต่เด้ ซื้อก็ขาวเฮ็ดน้ำเปิ้นเปิ้นฮาลันไปลินน่ะเด้พี่คะ
โอ้ย
ผัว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 
เศร้าเนี่ย โอ้ย
เอาละเอาละ ในเมื่อพระรถเป็นท่องก็เป็นเช่นกันเราเสียความประทับทั้งสองฝ่าย
จ้า
นางแก้วจงฟังให้ดี
พี่คะ
เราให้เวลาเจ้าเจ็ดวัน
เออเสด็จพ่อเจ็ด
ฮะ
เจ็ดวันจะได้แต่งงาน
มันยังไงลูกบ่ได้หักบ่ได้มักมันเลยพะยะค่ะ
จะได้แต่งงาน
เฮ็ดหยังล่ะพี่คะ
ให้เจ้าไปนำเขาพระสุเมรุมาตั้งวนาพระราชวังให้ได้
เออ
ทำใจโดยอภิเษกสมรสแต่ถ้าทำไม่ได้ถือประหารต้องครอบครัวจำไว้
โอ้ย
อ่ะ
จะเป็นหาแนวยากเห็นมันอยู่ใส่เนาะ
จากเห็นบ่ได้ดอกเสด็จพ่อรักแหลมซะเหลือเกิน
โอ้ย
เสื้อพอนี่มันเฮ็ดมากระเทยกัน
พ่อจ๋า เขาพอสุเมธมัน
อยู่ไหนล่ะ
ไม่ ไปวัดไหนกับพ่อวัดนั่นละ
พอ
ฮะ
มันคนละเมน
เอา
อันนั้นเมนเผาศพ
เอาตี สีควันออกสีทางอุ่นๆไปให้เบิ่งเบิ่ง
ปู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  ปูจ๋า แก้วเห็นแล้ว มันอยู่ไกลๆห้องนี่ล่ะมันมีอยู่วัดหนึ่งเหรอบอก
เออวัดน้องเมีย
มันคนละเมน ต้องเขาวัดเมนเท่านั้น
โอ้ยพ่อขาแตกแน่นอนอีพ่อ
เออ
บอกแก้วแม่มันอยู่หมองไหนอ่ะ
บ่เคยเรียนตี
บัว
โหอยู่ว่าอยู่ไสน่ะนะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่หน้าเสียสารคามนี่ล่ะ
คือไปอยู่หมองนั้น
ไม่เคยดูแผ่นซีดีหรือไง
บัวจะเทีย
เออเป็นบาจังซี่แหละ
จังไดล่ะ
ฉันคอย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  นี่พระสุเมธ
เช้าเนี้ย
ขี้เดียดปาก
จักว่าหยังดอก แต่ว่าหูแล้วล่ะมันอยู่ พ่อปู มันอยู่หน้าเสือกน้ำมันยายเดือนพ่อน้ำน้อยแผ่นพี่คะ
เป็น
โอ้ เดือนแผ่นน้ำน้อยพ่อพี่คะ เดี๋ยวเอามาให้เด้อ
ดีแต่ทำได้ละดีแต่ทำอะไรระวังไว้ถึงมารต้องครอบครัวจะไว้นะแก้ว
ค่ะ ที่รัก
พบปาก
ที่รักคะ
พบปาก
โอ้ยแขวชัว
เออเบามากมันสิเบายัง ไปไม่ได้ไปใส่กันไป
ฉันคอยฉันคอยลูกฉันคอย แต่ว่า
แบบไหนแบบไหน
หัวบอไปคะพระองค์มันสิปิดวงแล้วเอาไม่ได้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหัวบอลดเอาเองเอาเอง หัวบอลด
แบบไหน แบบไหน
แบบไหนจะถึงใจพวกเจ้าหามาทุกของจังสันจังสี่ไม่แบบเจ้าเจ้าคนไหนเอ้า
ไปเข้าห้อง
พ่อตัวไปคะพระองค์มังสันใส่นีบอลแล้วล่ะนะ พี่นาว่าสิมาอยู่กับพระองค์ดอกไปคะมังสันติดหนีเพื่อน
ไป
อันอันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยัง
อันอันเห็นว่าสิไปวงสองบ่ไหมคะ
เออ
อันอันพระองค์ไหมคะ
ไปไหน
เท่าเท่าได้สีเข้าไปเห็นหยังไหมคะพระองค์ อันอันอันพระองค์รับตำแหน่งนี้ยังไหมคะ
อีหาซอยซีน
อีผากสุกบอลเอ้ยเพลงดาคนบ่ปิ่นอยู่เอามันหนี
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
ไปขอ ตอก โอ้ยอีผีขี้กะงอนมึงไอ้น้องเออ
คนไหนคะโตหลายปานนั้น มาเล่นดีแต่เบียร์เอ้ย
เศร้าเนี่ย
น่าสงสารทั้งแก้วทั้งครอบครัวนะพี่ค่ะเสด็จพี่
ไปสงสารหมงได้แล้วที่บ้านทั้งครอบครัวได้หนิ
นางสิเอามาได้จังใดพี่ค่ะเสด็จพี่เขาพระสุเมนนั่นแหละ
ดีแล้วว่าบ่ได้ดีแล้วนางคือจังไม่เงายังไปอ่อนซ่อนอยู่เออ
จอมวางแผนนี่ไหมคะ เรามารู้ตัวนางแก้วทั้งตายายพ่อกับแม่ พระองค์เอ๋ยพระสุเมนผู้ใหญ่แท้ไผ่เล่าสิยกไว้ แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ ไปพาวาภาษาคน ต่อให้สมมีมนต์ ก็อย่าหวัง สิทำได้ คักแค่ใจ แล้วบ่ เจ้า
ยังไปอะไรเอาวอนอยู่ พี่น้องเอ้ย เจะไปฟังความแม่เจ้าเด้อปกติแล้วแม่เจ้าจะบ่ค่อยปกติเท่าไหร่ดิ พ่อกับพ่อฟังเด้อ
ข้าสันเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ขับพักผ่อนดีกว่าพะยะค่ะ ไปเสนาบัตรเอ้ยเข้าไปหาแลนด์บาร์ดีกว่าดีว่าองค์อิงไป